ไปลูกพอใจไปด้วยกัน
งานที่สองต่อไป วัด พ่อขุนรามคำแหง พ่อขุนรามคำแหง ไป ขับเองอัตโนมัติเบรกเองอัตโนมัติไปเร็ว ออโต้ขวาไป
อะไรหล่นลูก
ฮะ
เอาไปต่อ ไปต่อ ปันปันจิ๊กซอว์บ๊ายบาย วินนี่ใบบัว เอาวินนี่เข้าไปแล้วลูก หนึ่งสองสาม เย้ ไปแล้ว หนึ่ง จิ๊กซอว์จิ๊กซอว์ อ๋อ อุบิเหตุนะถ่ายกันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเย้ เครื่องวัดความเค็มค่ะ ถ่าย ทุกคนหนึ่งสองสามเอ้ย สองสาม
ให้พี่ตีเล่นก่อน ภาษาอังกฤษ วันนี้ขอเล่าภาษาอังกฤษค่ะ
อ๋อ เราจะไปซุ้มไหนกัน
ใช่เธอเข้า
บ้านผีสิงไหม
เธอเราจะไปบ้านผีสิง
อ๋อ สู้ๆทุกคน เออสู้ๆทุกคน ยาวไป ยาวไป ยาวไป
อ๋อ
หนึ่งสองสามทุกคน หนึ่งสองสามเอ้ย เต้าถ่ายด้วยอะ
เป็นไหนเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวไปเซ็นด้วยกันอยู่กับแม่โฮม สมุดอยู่กับแม่โฮม
แป๊บนึงนะ
สองสาม
แล้วใครอยากมาจะถ่ายให้เราเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายให้ไง เดี๋ยวส่งในกลุ่มให้นะ
ขอโทษทีค่ะ
หนึ่งสองสาม ถ่ายถ่ายถ่าย หนึ่งสองสามถ่ายวิดีโอด้วย
โอ้ยใครอยากไปฝั่งนู้น
มาลงหน่อย